อ่ะนะเมื่อกี้ก็ได้ยินจากใน headline มาเข้าเนื้อข่าวกันก่อนนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวที่มีคนเมาส์กันว่าอาเล็กเนี่ยนะเขาดังได้เนี่ยดังเพราะว่ากระแสคู่จิ้นหรือว่าเป็นเพราะฝีมือ
อืม
เพราะมีการมาเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยนักแสดงร่วมค่ายอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ว่าทำไมคนนั้นเนี่ยเขาดังด้วยฝีมือจริงๆเอออันนี้นะต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
ค่ะ
แม้ละครสองเรื่องของตีหน้าหล่ออย่างอเล็กธีรเดชเนี่ยจะค่อยๆปิดกล้องไปตามกาล แต่ใช่ว่าเจ้าตัวนั้นจะมีเวลาว่างนะคะ ก็ยังมีงานยิบย่อยเข้ามาเรื่อยๆ จนคิวแน่นๆเลยค่ะ อีกทั้งในเร็วๆนี้นะคะอเล็กก็เตรียมจะบินลัดฟ้าไปถ่ายแบบไกลถึงมาลดีฟ แต่งานนี้จะได้เห็นหุ่นล่ำๆนะคะ หรือเปล่าก็เดี๋ยวก็ได้รู้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ตีหน้าหล่อเนี่ยเคลียร์เรื่องการถูกเปรียบเทียบกับนักแสดงร่วมช่องนะคะ อย่างเต้ยพงศกรที่คนมองว่าดังเพราะฝีมือ แต่ว่าอเล็กเนี่ยดังเพราะว่าบารมีคู่จิ้นค่ะกับคุณจอยลินลานี
เราคนละแนวนะความจริงอันนี้ตีขาวอันนั้นคมเข้มนะ
อืม
แล้วแต่คนชอบมากกว่าเรื่องดังไม่ดังเรียกว่าเรียกว่ามันมันเป็นอะไรที่วัดยาก
ที่อเล็กดังได้เพราะว่ามาเป็นคู่จิ้นกับพี่จอย
อืมมันก็เป็นส่วนหนึ่งจริงๆเพราะว่าเพราะว่าแต่ว่าก็เพราะละครพี่จอยมันก็เหมือนกับว่าพี่จอยเขาเป็นรุ่นใหญ่ที่อยู่มานานแล้วแล้วยังไม่เคยมีคู่จิ้นอะไรอย่างนี้แล้วไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงฮะคือเรานักแสดงด้วยกันเราไม่มีเราไม่มีใครมาทะเลาะกันเลยเฮ้ยแกดังกว่าฉันเฮ้ยฉันดังกว่าแกไม่มีใครมาทะเลาะกันเรื่องแบบนี้อยู่แล้วไม่อยากจะให้มีแฟนคลับที่แบบบางคนอาจจะไม่พอใจนะมามาแบบทะเลาะกันอะไรอย่างนี้มันไม่ดีฮะกับเตยตลกเจอกันอยู่แล้วไปต่างเคยไปถ่ายแบบด้วยกันด้วยก็สนิทกันพอสมควรนะฮะก็ ใช่ครับก็ไปถ่ายแบบไปกับน้องนิชาครับ ไปสองคู่
อา
แต่ถ่ายทีเดียวฮะแต่ว่าคนละเล่มนะมีคู่หนึ่งเป็นเคนเคนภูมิภูมิกับน้ำตาล
นี่เขาเห็นซิกพงซิกแพคหรือเปล่าอะไรแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเออเห็นไหมเออเออเออ
น่าจะน่าจะเป็นใส่เสื้อเชิ้ตหรือว่าอะไรสูทอะไรอย่างนี้เต็มๆเราอยากให้พร้อมมากกว่าจริงๆเราอยากไปทะเลหรือเราเวลามีมีถ่ายแบบมาติดต่อ
อืม
แบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรมาเงี้ยเราก็อยากจะโชว์นะเพราะว่าเพราะเราก็เล่นเหมือนกันแต่ช่วงนี้พูดจริงว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นละ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะ
โชว์แบบ
พร้อมโชว์แล้วแบบโอ้
แต่พี่มีพี่จอยไปด้วยไหม
เล่น ไม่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 ไปทำไมล่ะความจริงในในกวนๆเนี่ยเขาก็มีชวนชวนเที่ยวกันประจำอยู่แล้วฮะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจะว่างคนแบบเยอะพอที่คุ้มที่จะไปไหมอะไรเงี้ยบางทีไปแล้วคนน้อยๆก็ อาจจะไม่สนุกอะไรเงี้ยเราก็เราไปคนเยอะๆอะไรเงี้ย
ถึงแม้นะคะจะไม่ได้เห็นซิกแพคของตีหน้าหล่อคนนี้ค่ะ แต่ว่าแฟชั่นเซ็ตดังกล่าวนะคะก็น่าจะออกมาสวยแน่ๆค่ะ เพราะเจ้าตัวบอกนะคะว่าจะตั้งใจออกทำออกมาให้อย่างเต็มที่แน่นอน
อ่ะอดดูค่ะ
อืมดู
นึกว่าจะเห็นแบบถ่ายชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำงี้
ดูหน้าตีก็โอเคแล้ว
อืมโอเค
ก็ นะก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ชอบหน้าประมาณนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง